ตอนที่เจ็ดตอนนี้มันรวมตัวละครหัวสมองเพี้ยนๆกันชัดๆสามีภรรยาคู่นี้มีวิธีจัดการกับพวกนี้ยังไงกันเอาละฮะก็สวัสดีคนโสดและไม่โสดทุกท่านวันนี้ผมต่อ NEKO MIMI จะมาสปอยเนื้อหาจะยังไงภรรยาผมก็น่ารักซีซั่นสองตอนที่เจ็ดแต่ก่อนจะเข้าเรื่องสำหรับใครที่ชอบการสปอยของผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยและท่านสามารถดูอนิเมะเรื่องนี้ฟรีๆได้ที่ Bilibili โอเคเข้าเรื่องหลังจากไปฮันนีมูนออนเซ็นมาแป๊บๆก็ฤดูร้อนแล้วคุณภรรยาก็บ่นใหญ่เลยนี่มันร้อนจังเลยนะคุณสามีแอร์ก็สู่ขีดไปอีกเมื่อนาสะเจออากาศร้อนแบบนี้ก็ไม่มีทางทำงานได้แน่นอนพี่แกก็เลยจะไปซื้อแอร์ตัวใหม่สักหน่อยซึกาสะก็ดีใจเลยแต่เป็นที่น่าเสียดายคานาเมะบอกว่าช่วงนี้มันอากาศร้อนตารางช่างแอร์คงอีกสองอาทิตย์นู่นแน่กว่าจะมาติดตั้งได้นะแต่นาสะก็ตอบไปอย่างมั่นใจเลยว่าไม่ต้องห่วงผมติดตั้งเป็นทั้งสองนี่ดูภูมิใจในตัวนาสะสุดๆช่างเป็นคนที่พึ่งพาได้จริงๆซึ่งแอร์ที่พวกเขามาซื้อนั้นมีหลากหลายประเภทมากๆซึกาสะนี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันต่างกันยังไงแต่ขณะที่เธอสงสัยในต่างๆนานานาสะก็ตัดสินใจได้แล้วว่าจะเอาตัวไหนผมเอาตัวนี้ครับซึกาสะนี่งงเลยอะไรจะปุบปับขนาดนั้นนาสะก็เลยตอบไปว่าไม่เป็นไรหรอกผมรู้เรื่องฟังก์ชันและความต่างของมันซึกาสะก็อึ้งสุดๆเรื่องนี้ยังรู้อีกหรอเรียกได้ว่ามีนาสะอยู่เหมือนมีความรู้ครบวงจรยังไงอย่างนั้น ทีนี้เมื่อได้แอร์มาก็เหลือแค่หาอุปกรณ์ติดตั้งเท่านั้นนาสะก็มาร้านของเพื่อนนี่แหละเข้ามาเช่าอุปกรณ์โดยเธอคนนี้ชื่อว่านาคิริโอกะเป็นเพื่อนมัธยมต้นกับนาสะมาก่อนนาคิริก็กำลังหาอุปกรณ์ให้นาสะเลยนาสะก็บอกกับเธอว่าตอนนี้ผมแต่งงานแล้วนาคิริก็ตอบมาแค่ว่าอืมนาสะก็เลยแนะนำตัวภรรยาคนนี้ภรรยาของผมซึกาสะจังนาคิริก็นิ่งสุดๆดูไม่สนใจเลยแต่สักพักเหมือนสมองจะตื่นตัวช้านึงไงไม่รู้คุณเธอก็ตอบมาว่าเอ้าเฮ้ยแต่งงานแล้วเหรอแต่งเมื่อไรยังไง ถามมาเป็นชุดๆเลยแต่เธอก็ยินดีกับทั้งสองด้วยโดยมอบของขวัญเป็นปูนอุดรอยรั่วนี่ของขวัญช่างดีจริงๆส่วนเรื่องแต่งงานยังไงพบเจอยังไงนั้นนาสะตอบมาว่าเจอที่ถนนผมบังเอิญเจอซึกาสะจังครั้งแรกก็ตกหลุมรักเลยน่าพูดมาตรงๆอีแบบนี้ทั้งซึกาสะนาคิริก็มีเขินๆอายไปตามๆกันซึ่งตัวนาคิริเองนั้นก็ไม่คิดหรอกว่านาสะจะสนใจในเรื่อง รักๆใคร่ๆมาก่อน ซึ่งนาซาเองก็เห็นด้วยคิดว่าตัวเองจะไม่สนเรื่องพวกนี้ซะอีก แต่เขาก็ตอบไปว่าบางทีถ้าผมไม่เจอซึกาสะจังอาจเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ผมคิดว่าต่อจากนี้ความรักของผมทั้งหมดคือซึกาสะจังนี่แหละครับ พูดคำหวานๆออกมาแบบนี้ คนที่ฟังก็เขินสิครับ ตกค่ำมานาซาก็ติดตั้งแอร์เสร็จเรียบร้อย แต่ซึกาสะนี่ไม่มีอารมณ์ชื่นชมแอร์เลยสักนิด มัวแต่นึกถึงคำพูดของนาซะอยู่ท่าเดียว ความรักของผมทั้งหมดคือซึกาสะจังนี่แหละครับ ไอ้คำพูดนี้เองทำให้เธอรู้สึกร้อนเผาเหลือเกิน ไม่รับความเย็นจากแอร์เลยสักนิด จึงขอตัวไปอาบน้ำก่อน ทีนี้เมื่อถึงเวลานอน นาซาก็ปิดแอร์เพื่อประหยัดไฟอะเนอะ แต่เมียก็ร้อนง่ายซะเหลือเกิน เลยเปิดไว้ที่ ยี่สิบหก องศาพอ แล้วตั้งเวลาปิดแทน แต่ปรากฏว่าทั้งสองนี่หนาวจนไม่เป็นอันนอนเลย ทำไมไม่นอนกอดกันซะเลยวะ นาซาก็เลยขอเปิดไว้ที่ ยี่สิบแปด องศา พี่แกก็รู้สึกเย็นกำลังดีเลย แต่พอหันไปดูภรรยา เธอนี่ดูร้อนสุดๆ ถึงกับเปิดหน้าท้องเลย คือตรงนี้เนี่ยงานดีสุดๆ เห็นแล้วเซ็กซี่มากๆ นาสะเห็นก็มีแอบคิดด้วยนะว่า ปล่อยไว้แบบนี้ก็ดีแฮะ ได้มองท้องภรรยาด้วย แต่คิดไปคิดมาไม่เอาดีกว่า เลยปรับไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด องศา แต่มันก็ยังไม่เย็นพอสำหรับซึกาสะอีกนั่นแหละ นาสะก็เลยลดเหลือแค่ ยี่สิบหกจุดห้า พอ แล้วจะเปิดไว้ทั้งคืนด้วย ซึกาสะได้ฟังแบบนั้นก็สงสัยน่ะสิ แบบนั้นมันจะดีหรอ นาสะก็เลยตอบไปว่า แอร์เดี๋ยวนี้มันประหยัดไฟแล้ว ถ้ามีแอร์แล้วยังทนร้อนอยู่ มันก็ไม่มีความหมายนะสิ ขณะที่นาสะพูดไป ซึกาสะก็พูดขึ้นมาว่า รักนะ และก็จุ๊บซะเลย นาสะนี่ก็เสียงสั่นเลย ราราตรีสวัสดิ์ครับ <laughs> เช้าวันต่อมาก็มีเพื่อนของคานาเมะมาหา แต่ด้วยความมึนนิดหน่อยของเธอ จึงเห็นซึกาสะเนี่ยเป็นคานาเมะแทน คุณเธอก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ งุงงิงงุงงิงงุงงิง ให้ซึกาสะฟัง นี่คานาเมะกำลังกลุ้มใจเรื่องงานเทศกาลเลย ถึงคุณชิบะจะช่วยเรื่องแรงงานก็เถอะ จะเอายังไงดีล่ะ ซึกาสะก็งงสิคุยกับคานาเมะ และมามองหน้าทางนี้ทำไม ทั้งสองก็จ้องหน้ากันอยู่สักพัก จนรู้สึกตัวนั่นแหละ เอาเฮ้ย นี่ไม่ใช่คานาเมะนี่ ถึงแม้ว่าซึกาสะจะไม่ใช่คานาเมะ แต่เด็กหญิงคนนั้นก็ยังขอซึกาสะให้ช่วยเหลืออยู่ดี เรียกได้ว่าตะกะเด็กคนนี้ป่วยมากๆ มีการบอกซึกาสะด้วยนะว่า ต่อให้ไม่รู้จักกัน ถ้าเจอคนลำบากก็ต้องช่วยไม่ใช่หรอ เรียกได้ว่าเพี้ยนสุดๆ ที่สำคัญเลยซึกาสะยังไม่รู้จักแม้กระทั่งชื่อเลย เด็กคนนั้นก็ยังบอกอีกนะว่าชื่อน่ะไม่จำเป็นหรอก เวลามีปัญหาก็ต้องช่วยกันสิ เท่านั้นยังไม่พอมีการให้ซึคาสะเนี่ยทำทรงผมแบบ twintail เหมือนคานาเมะด้วยนะเพื่อจะรับความช่วยเหลือแบบคานาเมะบ้างเรียกได้ว่าเพี้ยนสุดๆทั้งสองก็ทะเลาะกันอยู่แบบเนี้ยสักพักหนึ่งจนคานาเมะเข้ามาโดยเด็กคนนี้มีชื่อว่าคิวมะ คานาเมะก็ถามคิวมะว่าวันนี้ไม่ไปโรงเรียนหรอคิวมะนี่เออเลยวันนี้เปิดเทอมแล้วหรอซึคาสะก็ถามไหวไหมเนี่ยยายเด็กคนนี้คานาเมะก็เลยอธิบายว่าจะไหวได้ไงล่ะคิวมะจังน่ะเป็นเด็กโง่ที่เกินความคาดหมายเลยล่ะระหว่างที่ทั้งสามคุยกันไปคุยกันมานาสะก็มาเพิ่มวงสนทนาอีกคนนาสะก็ทักทายคิวมะปกตินี่แหละจนเขาไปบอกว่าพี่แต่งงานแล้วนะคิวมะคนนี้ภรรยาพี่เองคือบอกแบบนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าซึกาสะคือภรรยาแต่คุณเธอยังเข้าใจผิดคิดว่าคานาเมะเนี่ยคือเมียนาสะอีกแน่ไม่ไหวจะเคลียร์สุดๆเลยเด็กคนนี้และแทนที่คานาเมะมาคิวมะจะรีบปรึกษาปัญหาเลยดันมึนลืมเรื่องที่จะปรึกษาซึ่งงานแถมมีการขอกินไอติมก่อนด้วยนะเพื่อจะนึกอะไรออกนี่มาปรึกษาปัญหาหรือมาขอกินกันแน่ล่ะเนี่ยจนซึกาสะไม่ไหวกับสมองเด็กคนนี้แหละเลี้ยงไอติมให้ก็ได้เว้ย เมื่อเวลาผ่านไปสักแป๊บนาซาก็เอาอุปกรณ์ติดตั้งแอร์มาคืนนาคิรินาคิริก็รู้สึกสงสัยในเรื่องแต่งงานเหลือเกินแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นเรื่องที่ดีไหมซึ่งสำหรับนาซาเองเขามองว่าเป็นเรื่องที่ดีมากได้กลิ่นหอมจากภรรยาตลอดเลยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนาคิริฟังแบบนี้ก็น่าจะคิดว่านาซาเนี่ยเป็นพวกโรคจิตอะไรแบบนั้นแต่ดันไปตกใจในทางสุดยอดซะงั้นพอนาซะยกตัวอย่างมาอีกอันผู้หญิงนะนะเวลาเลือกคุกกี้จะเลือกดีไซน์กล่องมากกว่ารสชาติแหละคือไอ้เรื่องแบบเนี้ยก็ทำให้นาคิริตกใจเช่นกันผมแล้วก็สงสัยกับตัวละครในตอนนี้จริงๆมีแต่พวกประชดกันหรือเปล่าหรือมันเพี้ยนกันจริงๆขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆยังอุตส่าห์ตกใจอีกแน่นาคิริได้ยินแบบนั้นก็ถือว่าได้ความรู้ใหม่เลยที่ผู้หญิงเลือกดีไซน์กล่องมากกว่ารสชาติแถมนาสะยังมีบอกอีกนะว่าผู้หญิงชอบซื้อน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องผมดูไปดูมานี่ก็มันก็แปลกดีนะส่วนข้อดีสุดท้ายเลยที่นาสะบอกคือการแต่งงานเนี่ยมันทำให้โลกเปิดกว้างขึ้นพอได้อยู่ด้วยกันแล้วจะได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนซึ่งนั่นมันเลยทำให้รู้สึกว่าโลกมันกว้างขึ้นเลยนาคิริฟังแบบนี้ก็เลยมีแนวคิดจะหาภรรยาบ้างคือตรงนี้เนี่ยนาสะมันบอกข้อดีของฝั่งภรรยาใช่ไหมล่ะครับแต่ด้วยความมึนของนาคิริไงก็เลยคิดว่าการมีภรรยาน่าจะเจอข้อดีแบบนาสะนั่นแหละคือนาสะมันบอกข้อดีของการมีภรรยาไงแต่ไม่ได้บอกข้อดีของการมีสามีและนี่ก็คือเนื้อหาจะยังไงภรรยาผมก็น่ารักซีซั่นสองตอนที่เจ็ดต้องขออภัยที่ผมทำช้าด้วยนะครับพอดีขี้เกียจนิดหน่อย สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า Punch Ultra